สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของอุปกรณ์ของการฝึกวาดเส้นนะครับก็สำหรับมือใหม่เนี่ย เรื่องของอุปกรณ์เนี่ยก็ควรจะให้ความสำคัญคือควรจะมี คุณภาพในลักษณะของความเป็นมาตรฐานอยู่พอสมควร ไม่ถึงกับว่าจะต้องใช้ของที่แพงนะครับคำว่ามาตรฐานไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นของที่แพงเสมอไป นะครับอุปกรณ์ที่ผมใช้จะบอกก่อนว่าเป็นวิธีของแต่ละคนนะครับก็ใครจะเอาวิธีของผมไปประยุกต์ใช้ก็ได้ อย่างแรกเลยเนี่ยผมก็จะมีดินสอนะครับซึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะให้คนที่ฝึกใหม่ๆเนี่ยใช้ดินสอ Double E นะครับก็เป็นของ Staedtler ครับถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยไส้ของเขาเนี่ยจะบางทีอาจจะไม่ค่อยดำเท่าไหร่ ก็เน้นว่ายี่ห้อ Staedtler นะครับแล้วก็การเหลาเนี่ย อันนี้ผมทำเปรียบเทียบให้ดู2แบบก็คืออันนี้เหลาโดยใช้คัตเตอร์ ก็คือมันอยู่ที่วิธีการทำงานแต่ละคนด้วยบางคนถนัดที่จะใช้ด้านข้าง ในการ วาดรูปกับอีกคนนึงอาจจะแบบไม่ค่อยได้ใช้ด้านข้างในการวาดรูปเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ตะแคงวาดในลักษณะนี้นะครับก็จะใช้ กบเหลาก็ได้ทีนี้ความต่างก็คือบางทีเนี่ยกบเนี่ยบางทีเวลาเหลาเนี่ยบางครั้งจะกินไส้ค่อนข้างมากอันนี้พอดีผม ได้กบอีกชนิดหนึ่งมาก็เป็นกบยี่ห้ออโรมานะครับซึ่งจะมีที่ปรับให้5ระดับถ้าระดับที่5เนี่ยจะค่อนข้าง กินไส้ดินสอค่อนข้างน้อยก็จะใช้ได้ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็สะดวกด้วยสำหรับคนที่ เหลาดินสอไม่เก่งแต่จริงๆแล้วก็อยู่ที่เราฝึกแล้วก็เราใช้งานนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นยางลบปกติก็ใช้ยางลบตามปกติเลยของผม อีกอย่างหนึ่งผมลืมพูดไปว่าทำไมเราต้องให้ใช้ EE ตั้งแต่การร่างภาพอันนี้เป็นเทคนิคของผมนะครับก็เพราะว่า จะทำให้คนที่ฝึกใหม่ๆเนี่ยเบามือเป็น บางคนเนี่ยถ้าไม่เคยใช้ดินสอ EE ในการร่างใช้ 2B HB ในการร่างเนี่ยเขาจะกดแรงพอกดแรงเนี่ยกระดาษจะเป็นร่องแล้วเขาจะติดกับเคยชินกับน้ำหนักมือที่หนักๆตลอดเวลาเนี่ยจะทำให้เวลาเขาเบามือในการทำงานเนี่ยจะทำงานได้ยากมากนะครับก็เลยให้ใช้ดินสอ EE ซึ่งปกติแล้วเนี่ยยางลบเนี่ยจะไม่สามารถลบได้ คือถ้าเรากดหนักปุ๊บจะลบออกยากทันทีเขาก็มันก็เป็นการฝึกตัวเองไปในตัวเลยว่า เวลาเราจะใช้ เราจะควรจะต้องเบาน้ำหนักมือเป็นแล้วเดี๋ยวไอ้เรื่องการเบาน้ำหนักมือเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับเราในการลงสีในครั้งต่อๆไปหรือว่าในการพัฒนาต่อๆไปได้นะครับ อันต่อมาคือยางลบแบบปั้นได้นะครับอันนี้เคยรีวิวไปแล้วในคลิปก่อนๆก็ลองไปหาดูได้นะครับ ก็ไว้แก้งาน ถ้าเอาสะอาดก็ตัวนี้นะครับ อันต่อมาก็เป็นสมุดวาดเขียนนะครับ จริงๆใช้กระดาษพวกกระดาษถ่ายเอกสารก็ได้ จริงๆกระดาษอะไรก็ได้ที่ลบแล้วไม่ค่อยเป็นขุยก็จะง่ายสำหรับคนที่ฝึกใหม่ๆนะครับ คนฝึกใหม่ๆเนี่ยบางทีลบบ่อยลบบ่อยก็จะเป็นขุยกระดาษก็จะยุ่ยก่อน ก็ถ้าแนะนำก็ยี่ห้อ Art Decor นะครับ ตอนนี้ที่มีขายแล้วก็อาจจะมียี่ห้ออื่นอีกแต่ว่าเท่าที่ผมรู้คือตอนนี้คือมีของ Art Decor แล้วก็พวกกระดาษถ่ายเอกสารก็ได้ครับ ลบแล้วไม่ค่อยเป็นขุยนะครับ เนื้อกระดาษก็จะลื่นๆ ข้อสังเกตนะครับ มันจะลื่นๆ แล้วก็ไม่ค่อยยุ่ยนะครับ ไม่มีสักๆนะครับ อันนั้นคือใช้ได้ อันต่อมาคือกระดาน อันนี้กระดานจริงๆนี่จะมีหรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าการทำงานแต่ละคนถนัดหรือเปล่า บางคนก็ถนัดที่จะแบบมีอะไรรองอยู่ข้างหลัง ก็จะมีตัวหนีบ ในการช่วยหนีบหน้างานของเรา เวลาทำงานจริงก็จะเป็นลักษณะประมาณแบบนี้นะครับ ก็นะฮะ แล้วบางคนเขาถนัดเอียงกระดานเวลาวาดรูป ก็จะใช้กระดานให้เป็นประโยชน์นะครับ บางคนก็ถนัดวางราบๆนะครับ ก็อีกอันหนึ่งที่ผมลืม อันนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันมีที่ต่อด้ามดินสอ ก็คือเป็นการประยุกต์ใช้นะครับ จริงๆตัวสำหรับต่อด้ามดินสอทั่วๆไปก็จะมีที่เป็นด้ามเหล็กๆที่มันเป็นเกลียวหมุน เพื่อให้ล็อกดินสอเข้าไปได้ อันนั้นนั้นจะประมาณอันละประมาณ 50-60 บาท แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจ่ายแพงก็ซื้อด้ามปากกาคอแร้งนะครับ ก็ซื้อเฉพาะด้ามแล้วมันจะมีจุกใสๆอยู่เนี่ยเราก็ดึงตรงนี้ออกแล้วก็เอามาต่อด้าม EE ก็ใช้ต่อได้นะครับ ก็จบเกี่ยวกับอุปกรณ์ประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็ใครจะประยุกต์ใช้ยังไงก็แล้วแต่เลย แต่ว่าเราควรรู้ว่าเราควรจะได้ทดลองดูก่อน แล้วเราจะรู้ว่าสิ่งไหนเหมาะสมกับเรานะครับผม สวัสดีครับ